หัวร้อนแล้วครับ หัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้มีอาการหัวร้อนแล้วนะครับ อยู่กินไม่ติดนะครับ เอฟ ซี รับเงินของ เอฟ ซี มา รับเงินของแม่แม่มาแล้วก็ไม่ยอมไปตามงาน <coughs> ตอนนี้ <coughs> ออกมาหัวร้อนนะครับ มึงฟังกูนะ งานนี้เดือดร้อนไปถึงชาวบ้านจริงๆครับ อ่ะทุกคนก็ตัดสินกันเอง งานนี้ครับ เดือดร้อนถึงชาวบ้านครับ เดือดร้อนถึงยายทู่ครับ นะครับยายทู่ต้องเป็นพยานนะครับ มันจะเอายายทู่เป็นพยาน มึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะเอายายทู่เป็นพยาน ออกมาท้าสาบานแล้วครับ โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วครับ หัวร้อนครับ เพราะอะไรครับ ที่หัวร้อนเพราะไปรับเงินเขามาแล้วก็ไม่ตามงาน เสียหน้า ทุกคนเข้าใจยัง หัวร้อนแล้วครับ ที่ไม่ตามงาน นิทานครับย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ อัจฉริยนิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับ หัวร้อนนะครับ เสียหน้าครับ เพราะอะไรครับ โดนไหลชะเข้าไปว่าไม่ยอมไปตามงาน เจ้าที่เรียกแล้วก็ไม่ไป ก็มันจะไปไปแล้วมันไม่มีค่าน้ำมัน แล้ววันนี้นะครับ ยายทู่นะครับ ต้องตกไปเป็นพยาน มึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะเอายายทู่เป็นพยาน ออกมานั่งท้าสาบานครับว่ายายทู่เอาแน่ใจไหม ถ้ายายทู่ไม่รู้เห็นว่าที่ตรงนี้ ไอ้ไหลไม่ได้มาทำกิน ขอให้ยายทู่นะครับนะ เป็นโน่นเป็นนี่ แต่ถ้ายายทู่นะครับนะ ผู้ฟังจริงเขาขอให้ยายทู่เจริญเจริญนะครับนะ ออกมาสาบานแล้ว หัวร้อนใส่ยายทู่แล้วครับ นะครับ นี่นะครับคือโลกโซเชียล ยายทู่ออกมาพูดออกมาอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นโลกโซเชียล ยายทู่ก็ต้องรับให้ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็นะครับ เรื่องนี้นะครับนะ ยายทู่อย่าไปโทษคนอื่นที่เอาคลิปมาลงแล้วทำให้นู่นนี่นั่นมันอยู่ที่ตัวเอง ตัวเองเลือกที่จะพูดเอง มันก็ต้องรับแรงกระแทกของตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะ วันนี้สิ่งที่ยายทู่เนี่ยนะครับ จะต้องเจอเนี่ยก็คือนะครับ มันเล่นหนักไอ้พวกเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิครับสิ่งที่ยายพูดยายทู่พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่พวกมันรับกันไม่ได้กัน มันก็เลยออกมาเล่นยายทู่กันทุกวันนี้ เห็นไหมครับ นะ เดี๋ยวผมจะไปตามเรื่องที่หน้าเดี๋ยวผมจะไปชี้เป้าเองอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วดึงไปดึงผู้ช่วยจอร์จมาด้วยครับ ผู้ช่วยจอร์จงานเข้า เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าผู้ช่วยจอร์จไม่โอเคกับไอ้โล้นนะครับ ครอบครัวผู้ช่วยจอร์จไม่โอเคกับไอ้โล้นนะครับ และทั้งซอกมีความคิดเห็นยังไงครับ งานนี้นะครับ แม่ของมึงนะครับ ทั้งซอก จะต้องซวยไปด้วยเผื่อติดคุกครับ ถูกต้องไหมครับ แล้วผมบอกไว้ให้ครับ ไอ้ไหลโดนยังไง อีดำก็โดนอย่างนั้น อีดำก็เข้าไปทำกิน แบบสปีกเกอร์เหมือนกัน มีการบอกว่าเช่าเหมือนกัน และที่ตรงนั้นไม่เข้าโครงการคอชเหมือนกัน อีดำโดนไม่ล้น ล้นครับ อีดำโดนไหมครับ มึงจะแถสิ มึงกล้าสาบานไหมล่ะ ว่าที่แปลงสองของอีดำเนี่ย นะครับ อีดำไม่ได้เข้าไปทำกิน ไม่ได้เข้าไปเช่า ไม่เข้าไปอะไร ก็คลิปหลักฐานมีอยู่บอกว่าเช่า ทุกคนเข้าใจป่ะคลิปหลักฐานมันมีอยู่บอกว่าเช่า เออ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ อีดำก็ไม่รอดเหมือนกัน นะครับอีดำก็ไม่รอดเหมือนกัน ถูกต้องไหม เออ ชาวบ้านเขารู้ทุกคนแหละว่าอีดำเขาไปทำทำอะไร มึงสาบานกูไหมล่ะว่าอีดำไม่ได้เข้าไปทำกิน ไม่ได้เข้าไปเช่ามึงสาบานกูไหมล่ะ แล้วสินสมรสคืออะไร มึงตอบกูได้ไหมล่ะ ฮะ ก็บอกแล้วว่างานนี้ไอ้คืบอะทำให้แม่ตัวเองซวย เพราะไอ้คืบเนี่ยนะเป็นคนส่งภาพตอมงตอไม้ไปให้ อีป้าฝรั่งเศส ส่งหลักฐานให้อีป้าฝรั่งเศส เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่มันเดือดร้อนคือใครครับ คือแม่คืบไง แม่มึงไงคืบ นะแม่มึงไงคืบพวกมึงนะมันรู้อยู่แก่ใจพวกมึงพูดสิว่ามึงว่ามึงไม่ได้ขายที่กับอีดำมึงพูดสิมึงกล้าสาบานกูไหม ขึ้นถ้ำผาแอกไหม ขึ้นไปหาหลวงปู่ไหม ฮะ ขึ้นถ้ำผาแอกไหมขึ้นไปหาหลวงปู่ไหม กูถามไม่พอเอาไหมล่ะ กล้าไหมล่ะ กล้าชนไหมล่ะ หืม กล้าชนไหมล่ะ กูถามมาดิ นะครับเออกล้ากันหน่อย กล้ากันหน่อย เข้าใจไหมครับ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย นะ ใครทำอะไรไว้ย่อมรู้อยู่แก่ใจ อีดำก็ไม่รอดเหมือนกันกูจะบอกพวกมึงไว้ให้อีดำก็ไม่รอดเหมือนกัน เข้าใจปะเออไอ้โรสมึงพูดอะไรครับตัวอีดำหมดนี่มึงออกมาด่าอีดำใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเรียบเรียบร้อย นี่ออกมาด่าอีดำใช่ไหม ให้โรส ฮะ มึงออกมาด่าอีดำไม่ใช่ไม่ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ด่าไอ้ไหลใช่ปะ เออ งานนี้มึงมันคนที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนฟังให้ดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคือไอ้โล้นกับอีดำอีดำเป็นคนไฟเขียวให้โล้นลุยตอนนี้ครับทุกคนรู้ยังครับ อีดำเป็นคนไฟเขียวครับทั้งที่มึงก็จะเดือดร้อนเหมือนกัน อีดำไม่ยอมตุยคนเดียวครับตอนนี้นะครับอีดำไฟเขียวให้ไอ้โล้นแล้วนะครับทุกคนรู้กันยังครับนี่ เออไม่รู้รู้ซะ ถ้าไม่รู้ก็รู้กันซะ เออโล้นไฟอีดำไฟเขียวให้โล้นเล่นไอ้ไหลเต็มระบบมาทางที่มึงก็ผิด มึงก็เข้าไปทำกินเดี๋ยวมึงเจอกูอีดำเดี๋ยวมึงเจอกูเต็มระบบ นะเดี๋ยวมึงเจอกูเต็มระบบเดี๋ยวกูจะบอกไว้ให้ นะครับเออเดี๋ยวมึงเจอกูเต็มระบบ เข้าใจปะเพราะที่ตรงนั้นมันมีคลิปหลักฐานที่ผัวอดีตผัวมึงแบกสปริงเกอร์อดีตผัวมึงก็โดน จริงไหมครับแล้วมีการเช่าการไถ เข้าใจไหมครับ มันมีการเช่ามีการไถ เออฝากไว้ให้คิดพิจารณา กันให้ดีๆนะ เออฝากให้คิดพิจารณา กันให้ดีๆก่อนที่จะทำอะไรนั้น นะ เออ ที่ตรงนั้น นะครับมันเป็นเป็นพื้นที่ของแม่คือจริงๆแปลงใหญ่ก็จริง นะครับ แล้วทำไมถึงไม่เข้าร่วมโครงการคอชจะมาอ้างไม่ได้ จริงไหมครับจะมาอ้างไม่ได้ นะ ฝากไว้ให้คิด แน่ใจเลยว่ายายทูปเป็นพยาน อะ แต่ถ้ายายทูปพูดแต่ว่าแปลงนี้นะครับนายอ่าอีแม่กาดำเข้ามาทำกินค่ะ เอาที่สวนยาง หนูไม่รู้ค่ะแต่รู้ว่าที่ตรงนี้อีแม่กาดำเข้ามาทำกินค่ะ เป็นไงอ่ะบันเทิงไหมล่ะ บันเทิง ถูกต้องไหมล่ะ ก็ถึงบอกว่ามึงแน่ใจเหรอที่มึงจะเอา ยายทูปเป็นพยานคิดให้ดีๆนะ คิดให้ดีๆหัวร้อนครับหัวร้อนแล้วครับ นะไม่ตามงานไง รับแต่เงินไงดังจะท่อได้ ดังจะท่อล้อไม่หมุน ดังจะท่อล้อไม่วิ่ง เข้าใจยังก็ต้องแบบนี้แหละครับทุกท่าน ทำอะไรได้เลยครับก็ต้องรับกรรมไป ถูกต้องไหมสังคมก็มองว่ามึงไม่ทำงานรับเงินไป จริงป่ะ ไอ้ไหลโดนอีดำหนักไฟไหลกูพูดกับมึงแค่นี้แหละ นะเออ ไอ้ไหลโดนนะ อีดำก็โดนฝากไว้คิด สนุกแล้วมึงงานเนี้ย นะชาวบ้านเดือดร้อนเพราะพวกมึงนั่นแหละ